สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย สิ 4 ทุ่มแล้ว อีก 10 นาที 4 ทุ่มพี่น้อง มื้อนี้สิพากินข้าวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้ได้เมนูนี้ เมนูนี้คือเมนูที่ข่อยมักที่สุดเลยพี่น้อง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้อง นี่เห็นบ่ ตาแซ่บบ่ ขาวๆ นี่ไข่มดแดงนะพี่น้อง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แล้วก็มีแม่เป้ง ยำแม่เป้งพี่น้อง นี่เห็นบ่ มีตะไคร้พร้อม ยำแม่เป้งพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อาหารถูกปากกะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กับกล่องข้าวน้อยๆ กล่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันคือเก่านั่นละเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาหาสู่กันพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้อง ข่อยสิพากินข้าว มื้อนี้ข่อยบ่ได้แกงเอง น้องสาวข่อยแกงเด้อพี่น้อง มันว่าข่อยแกงบ่ถูกใจว่าซั่น เขาบ่แซ่บ <laughs> เขาบ่แซ่บฝีมือข่อย เขาก็เลยต้องแกงพี่น้องเนาะ ข่อยก็เลยมีหน้าที่กินอย่างเดียว ห้ามติ <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ข่อยสิเว้าหนึ่งให้ฟัง ก่อนสิกินเว้ากันก่อนจัก 3 นาทีจั่งกินก็ได้ดอกนะพี่น้องเนาะ คนในหมู่บ้านข่อยซอยหนึ่งน่ะที่ติดโควิด หว่าง 3 มื้อที่แล้วเพิ่นติดซอยหนึ่งติด 18 คนนะ เพิ่นเสียชีวิตแล้วผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่เคยเห็นหน้าดอก เป็นตาย้านตาย้านพี่น้องเนาะ เฮาบ่เคยพ้อ แล้วก็กระจายอยู่ตามที่ทำงานก็มีพี่น้องเอ้ย เป็นสิบเป็นซาวพุ้นล่ะมื้อนี้ สมุทรปราการน่ะติด บ่แม่น 600-700 พุ้นบ่พี่น้องเอ้ย ติดคักติดแน่ ข่อยละสิเป็นประสาทพี่น้อง บ่เป็นตาอยู่แหม ติดไปเบิดสู่หม่องสู่แกพี่น้อง จักสิเว้าว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องกินแกงผักหวานก่อนพี่น้อง บัดถ้าติดแล้วสิหากินยากเนาะ อยู่โรงพยาบาล <laughs> พี่น้อง บ่ได้แซงบ่ได้ปล่อยให้เจ้าของเด้อพี่น้องเนาะ โอกาสมันเป็นไปได้เบิด แต่ว่าเฮาก็รักษาตัวรอดปลอดภัยที่สุดล่ะพี่น้องเอ้ย นบไหว้เอาพี่น้องเนาะ ไหว้พระไหว้เจ้าเอา อย่าให้เจ้าของติดเนาะพี่น้องเนาะ มันสิยากแหม ยากเบิดซุสิ่งซุอย่าง มื้อนี้ข่อยส่ำว่าข่อยคือสิเป็นประสาทน่ะพี่น้อง ปวดหัว <laughs> ปวดหัวคิดหลายพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่อยากเครียดหลายกว่าหั้นดอกพี่น้องเนาะ ถ้ามันจำเป็นอีหลี ติดมันก็ต้องติดนะพี่น้อง ติดก็ต้องรักษาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้บ่ติดก็ต้องรักษาตัวให้มันอยู่รอดปลอดภัยพี่น้อง เจลล้างมือ แอลกอฮอล์ ข่อยล้างอยู่เบิดมื้อยังค่ำพี่น้องเอ้ย ครอบว่าความย้านเนาะพี่น้อง ล้าง ขายของแล้วก็ฉีดสเปรย์อยู่หั่นล่ะ แอลกอฮอล์ก็ได้พี่น้อง เว้าหลายมันก็สิยืดยาวพี่น้อง แกงผักหวานข่อยเย็นเบิดแล้ว <laughs> พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ แกงผักหวาน ข้าวเหนียว แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้อง นี่ ซดน้ำมันจักคำก่อน แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมนูนี่กินแบบใดก็แซ่บแบบนั้น กินผู้เดียวลุยได้ เขากินอยู่ข้างล่าง เขาบ่ให้ข่อยกินนำพี่น้อง พี่น้อง แซ่บ ก็มีหมากเงาะเนาะ ข้อยลืมบอกหมากเงาะ <laughs> หมากเงาะรอบถาดเนี่ยพี่น้อง แม่เป้งพี่น้อง ยุมหยาวใส่รถเฮา นี่แหม มันดีครับ แกงผักหวาน เมนูนี้ก็สิกินดูแน่เด้อ ข่อยมักพี่น้องเอ้ย หอมแดงพี่น้อง ข่อยตักบ่พอ ได้สองตอนนี่ แต่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินนำกัน ข่อยบ่ได้กินผู้เดียว ข่อยกินกับพี่น้องเป็นร้อยพุ้นเด้นี่ พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีวะ อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่กรุงเทพฯกรุงไทย อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ได้กินคือเก่า แกงผักหวานเนาะพี่น้อง ว่าแต่มีเงินซื้อ <laughs> ว่าแต่มีเงินซื้อได้กินเบิดซุหม่อง เห็ดละงอกละโงก เห็ดอันขม เห็ดเผิ้ง เห็ดอันเผาะ เว้ามาแล้วก็อยากกินแกงเห็ดเผาะ พี่น้อง แกงผักหวานแซ่บๆ ใส่ไข่มดแดง ปนกันอยู่ในนี่ล่ะ ไข่มดแดงก็ได้ เอเล่อยู่นำกันนี่พี่น้อง ทั้งเห็ด ย่างค้างค่ะ เขาบ่มีผักกับพี่น้อง แม่หมู่เอามาฝากตั้งแต่อุบลพี่น้อง ฝากไปรษณีย์มาให้ นี่แหม ยาว หยุม หยุมเอาเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กิน ปีนี้พากันได้กินแล้วบ่พี่น้อง อ่อนดีดีเด้ ผักหวานป่าเด้นี่ ซื้อผักหวานมา 60 บาท น้องข้อยซื้อมา พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก แซ่บคัก แซ่บแน่ แซ่บฮ้าย แซ่บหืนพี่น้อง คำใหญ่โพดเว้ย เข้าปากหลมบ่บุ คันกินคำน้อยมันบ่ได้รสชาติผักหวาน มันต้องกินคำใหญ่ๆ พี่น้อง มันๆ แม่เป้ง พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก <laughs> ข้างข่อยตำถ้วย <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำยานาง น้ำดำปี๋เลย หยุมมาเด้อพี่น้องเด้อ แม่เป้ง น้องข่อยมันสิใส่ผักขาพร้อม ข่อยบอกว่าบ่ต้องใส่ดอก มันสิเสียรสชาติผักหวานซั่นดอก เนาะ ข่อยว่า ก็เลยบ่ใส่ผักขา ใส่แต่แม่เป้งกับผักหวาน สุดยอด เครียดหลายข่อยก็ได้ เครียดนำโควิด เครียดจนว่าปลงแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มปลงแล้วล่ะ ข่อยบ่มีใบผักอีเลิศพี่น้อง แซ่บอยู่ ยำแม่เป้ง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง เอาซ้อนซดโลดนะพี่น้องเนาะ หิวข้าว นะ แซ่บบ่แซ่บเด้อพี่น้อง กินจนเบิด <laughs> เกลี้ยงถ้วยบินลิ้นข่อย ขวัญอยู่ทางใต้นี่มีตั้งแต่ไข่มดแดงพี่น้อง เอเล่อยู่ <laughs> มีแต่ไข่มดแดงเลย เสียดาย เผากินให้เบิดก่อน เฮาเฮ็ดหยังดอกหมาน้อยนี่ก็ได้ พี่น้อง สุดยอด เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงบินลิน เล็มอีกก่อน <laughs> ข้าวเกือบเบิดแล้วหน่อยนึง ของแซ่บพี่น้อง กินน้ำจะค้ำ พี่น้องเอ้ย อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเด้บัดนี้ <laughs> อิ่มแล้วก็สิขอตัวพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าเหมือนเดิม ฝากทั้งหัวคลิปทั้งท้ายคลิป <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมนูนี้แซ่บอย่างคักเลย สุดยอดเลยพี่น้อง เหลืออยู่แต่น้ำใบยานาง <laughs> พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอตัวแล้วเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย